ช่องรักขันทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมราวรอบดิกของแม่น้ำหนึ่งวันที่16เมษายน2568แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด8กับ5ฟัน8จอด08 05 85ชุด3ตัว085แนวทางลาว VIP วิ่งรูด6กับ2ฟัน2จอด72 76 26 ชุด3ตัว726แนวทางราวสามัคี VIP วิ่งรูด72ฟัน2เจาะ92 97 27ชุด3ตัว927แนวทางราวสตาร์ VIP วิ่งรูด8กับ4ฟัน4เจาะ98 94 84ชุด3ตัว984แนวทางราวกาชาติวิ่งรูดนกกับ2ฝัน2เจาะ3 2 3สอง6ชุด3ตัว326ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมกัดเลขน,นะครับแนวทางโดยแม่น้ำหนึ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขนี้เข้ามีหลุดชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครางท้องด้วยนะครับสวัสดีครับ